สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่ สองร้อยยี่สิบสาม ความเดิมจากตอนที่แล้วพวกโจหยวนของเราก็ เสาแสงพุ่งทะลุเพดานเป็นที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ สองร้อยยี่สิบสาม ความโหดร้าย ร่างสีทองลอยลงมาจากท้องฟ้า มีพลังหยวนลอยขึ้นรอบตัวเขาขณะที่เดินไปข้างหน้า ทำลายแรงกดดันพลังหยวนจากร่างของไปลี่เจ๋อได้ทันที ทุกสายตาในลานกว้างต่างจ้องไปยังร่างที่ลงมาจากท้องฟ้าราวกับเทพเจ้า ศิษย์เอกโจหยวนเหรอ เมื่อพวกเขาเห็นหน้า พวกเขารีบร้องตกใจในทันทีไม่มีใครคาดคิดว่าหลังจากผ่านไปเกือบสองเดือนในการชำระเก้ามังกร โจหยวนก็จะสำเร็จในที่สุด เขานั้นได้ลงมาจากท้องฟ้า ศิษย์น้องโจหยวน โจไทและหลู่หยางตกตะลึงไปชั่วขณะก่อนที่จะระเบิดความดีใจออกมา ทางด้านล่าง หญิงสาวที่รู้จักกันในชื่อมู่เสี่ยวหมาน เบิกตากว้างด้วยความอยากรู้อยากเห็น ขณะที่นางมองไปที่ชายหนุ่ม ทางด้านยอดเขาแห่งดาบเหล่าศิษย์จำนวนมากหยุดชะงักไปชั่วขณะเมื่อได้เห็นโจหยวนปรากฏตัวขึ้นก่อนที่จะเริ่มเกิดอาการตื่นตระหนก พวกเขาอดไม่ได้จะรู้สึกอยากจะถอยกลับ ความกลัวถูกครอบงำอย่างชัดเจนหลังจากเกิดเหตุการณ์ในพิธีทะเลสาบหยวน เมื่อเห็นสิ่งนี้ ท่าทางไปลี่เจอก็มืดมนยิ่งขึ้น เขาหันไปหาโจหยวนและเยาะเย้ย คำพูดช่างกล้าหาญอะไรเช่นนี้ ในตอนนั้นเป็นเพราะข้าพะวงว่าศิษย์ยอดเขาแห่งดาบติดอยู่ในกับดักของพวกเจ้า แม้รัศมีพลังโจหยวนก็ค่อนข้างน่าประหลาดใจ แต่ไปรี่เจอกลับไม่ตกใจ เขานั้นกลับดีใจแทน ในขณะที่เขากำลังอยู่ในจุดสูงสุดของความแข็งแกร่ง หลังจากได้เลื่อนขั้นเป็นสภาวะเบิกเนตรชั้นที่เก้า มันก็ทำให้ความมั่นใจในตัวเองของเขาสูงขึ้นกว่าที่เคยเป็น ไปลี่เจ๋อเชื่อว่าหากโจหยวนกล้าสู้กับเขาอีกครั้ง ก็มีแต่เพียงความพ่ายแพ้ย่อยยับเท่านั้นที่รอเขาอยู่ ซึ่งมันจะลบล้างความอับอายที่ไปลี่เจ๋อเคยมีมาทั้งหมด ครืดขณะที่เขากำลังพูดจู่ๆพลังหยวนก็ระเบิดออกมาจากร่างเขาอีกครั้ง พุ่งขึ้นไปในอากาศเหมือนกับกลุ่มควัน มันเติมเต็มพื้นที่โดยรอบ เป็นพลังหยวนอันทรงพลังอย่างยิ่ง แม้แต่รอยร้าวก็ปรากฏขึ้นบนเวทีใต้เท้าของเขา ไปลี่เจ๋อจ้องมองโจหยวนด้วยความดูถูก หลังจากก้าวเข้าสู่ชั้นที่เก้าแล้ว พลังหยวนในร่างกายของเขาได้เพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็ว จำนวนดาวหยวนในที่กักเก็บพลังหยวนของเขาสูงถึง เก้าพัน ดวงเขาอยู่ในระดับที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากสองเดือนก่อน หิมะสีเงินลอยอยู่เหนือท้องฟ้าทำให้บรรยากาศนั้นเย็นเยือก สายตาไปลี่เจ๋อจับจ้องไปที่โจหยวนแล้วพูดอย่างเย็นชา โจหยวน เป็นยังไง เจ้ากล้าจะสู้กับข้าอีกครั้งหรือไม่ เหล่าศิษย์จำนวนมากในบริเวณใกล้เคียงไม่สามารถทนต่อแรงกดดันจากพลังหยวนนี้ได้ พวกเขาถอยห่างอย่างรวดเร็วทีละคน มีความเคารพอย่างหวาดกลัวอยู่ในดวงตาขณะพวกเขามองไปยังร่างของไปลี่เจ๋อ แม้แต่การแสดงออกของโจไถและลูยานก็เปลี่ยนไป ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่น่าแปลกใจเลยที่ไปลี่เจ๋อจะเย่อหยิ่งได้ถึงขนาดนี้ เขาแข็งแกร่งขึ้นมากตั้งแต่พิธีทะเลสาบหยวนได้จบลง ดวงตาโจหยวนเต็มไปด้วยความประหลาดใจเมื่อเขาสัมผัสได้ถึงพลังหยวนที่พลุ่งพล่านขึ้นมา ขณะเดียวกันก็รู้สึกประหลาดใจกับการเติบโตของไปลี่เจ๋อ แม้ว่าไปลี่เจ๋อจะเป็นคนน่ารังเกียจ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนที่โดดเด่นมาก แม้ว่าไปลี่เจ๋อจะเติบโตขึ้นในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา แต่ตัวโจหยวนเองก็ไม่ได้ปล่อยให้ตนเองหยุดนิ่งเช่นเดียวกัน ไม่เช่นนั้นแล้ว มันจะถือเป็นการไม่เคารพพิธีชำระเก้ามังกรเกินไป นี่เป็นที่มาของความมั่นใจของเจ้าสินะ โจหยวนดูเหมือนจะยิ้มขณะที่เขาเผชิญหน้ากับพลังหยวนอันน่าประหลาดใจของไปลี่เจ๋ออย่างไม่เกรงกลัว เขาเดินไปข้างหน้าอย่างใจเย็นต้อนรับแรงกดดันพลังหยวนอันสั่นสะเทือนโลกที่ไหลเข้ามาหาเขา ฟู จู่ๆพลังหยวนสีทองก็ปะทุขึ้นอย่างกระทันหัน พุ่งทะลุเมฆราวกับเสาแสงขนาดยักษ์ ในขณะที่ระลอกคลื่นอันทรงพลังอย่างยิ่งแผ่ขยายออกไป พลังหยวนสีทองแผ่กระจายไปทั่วบริเวณ เปลี่ยนแปลงท้องฟ้าให้เต็มไปด้วยดวงดาว แรงกดดันพลังหยวนอันน่าตกใจแผ่เข้าปกคลุมบริเวณโดยรอบ ภายใต้แรงกดดันนี้ทุกคนต่างมองเห็นพลังหยวนหิมะสีเงินจากไปลี่เจ๋อค่อยๆถูกผลักกลับคืนไป พลังหยวนของไปลี่เจ๋อถูกระงับลงในทันที ในขณะนี้ไม่เพียงแต่การแสดงออกของเหล่าศิษย์จำนวนมากเปลี่ยนไปเท่านั้น แม้แต่ศิษย์เอกยอดเขาอื่นๆยังหดตัวลง ในขณะที่พวกเขามองดูดวงดาวปรากฏขึ้นเหนือโจหยวนด้วยความตกใจ มีดวงดาวสีทองเปล่งประกายอยู่ภายใน เป็นภาพที่งดงามและทรงพลังอย่างยิ่ง เหล่าศิษย์ชั้นนำจากยอดเขาต่างๆร้องตะโกนด้วยความตื่นตระหนก นี่มัน นี่มัน นี่มันคือพลังหยวนก่อตัวเป็นดวงดาวไม่ใช่เหรอ เมื่อรากฐานพลังหยวนของบุคคลได้เติบโตขึ้นถึงจุดหนึ่ง พลังหยวนที่ปลดปล่อยออกมาจะไม่ถูกควบคุม และปรากฏการณ์แปลกประหลาดก็จะเกิดขึ้น ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าพลังหยวนก่อตัวเป็นดวงดาว คาดว่าสถานการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้นเมื่อจำนวนดาวพลังหยวนในที่กักเก็บพลังหยวนของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง มีจำนวนเกินหนึ่งหมื่นดวงเท่านั้น พลังหยวนก่อตัวเป็นดวงดาว นี่เป็นสัญญาณบอกว่าดวงดาวพลังหยวนของบุคคลนั้น มีถึงหนึ่งหมื่นดวงแล้ว ปากของถังมู่ซินศิษย์เอกยอดเขาชางซวนอ้าค้างขณะจ้องมองร่างโจหยวนด้วยความมึนงง ใครเล่าจะจินตนาการได้ว่ารากฐานของโจหยวนจะพุ่งสูงขึ้นอย่างน่าตกใจในเวลาเพียงสองเดือน รากฐานพลังหยวนดังกล่าวติดสามอันดับแรกในบรรดาศิษย์ชั้นนำไปแล้วเหล่าศิษย์หลักจากยอดเขาต่างๆต่างเงียบงัน ขณะที่พวกเขามองไปทางโจหยวนด้วยแววตาที่แสดงออกถึงความซับซ้อน เราต้องรู้ไว้ว่าแม้แต่พลังการต่อสู้ของเขาจะค่อนข้างล้นหลามในก่อนหน้านี้ แต่รากฐานพลังหยวนของเขาก็ยังคงขาดอยู่มากเมื่อเทียบกับคนอื่นๆ ใครเล่าจะจินตนาการว่าข้อได้เปรียบเพียงอย่างเดียวของพวกเขาที่มีเหนือโจหยวนจะหายไป หลังจากโจหยวนได้รับการชำระเก้ามังกร ไอ้เจ้านี่ มันเติบโตขึ้นมากขนาดไหนกันในพิธีชำระเก้ามังกร คำถามเดียวกันนี้ผุดขึ้นในใจของเหล่าศิษย์ทุกคนจัตุรัสยักษ์นั้นถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบงันศิษย์ทุกคนจ้องมองไปที่พลังหยวนที่กำลังเพิ่มขึ้นของโจหยวนด้วยความตกตะลึง หิมะพลังหยวนสีเงินหดตัวกลับอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับหมาป่าที่เผชิญหน้ากับเสือ โดยสูญเสียความน่าเกรงขามทั้งหมดที่มีในก่อนหน้านี้ไป ไปลี่เจอจ้องมองฉากนี้อย่างว่างเปล่า ขณะที่ความหนาวเย็นแผ่ซ่านออกมาจากส่วนลึกของหัวใจเขา ความมั่นใจที่เกิดจากรากฐานพลังหยวนของไปลี่เจ๋อพังทลายลงในทันที ในพิธีทะเลสาบหยวน รากฐานพลังหยวนของเขายิ่งใหญ่กว่าของโจหยวน แต่สุดท้ายในตอนนั้นเขาก็ยังพ่ายแพ้ ส่วนตอนนี้รากฐานพลังหยวนของโจหยวนได้ก้าวข้ามรากฐานของเขาไปแล้ว เมื่อข้อได้เปรียบเพียงอย่างเดียวของเขาหมดลง เขาจะต่อสู้กับโจหยวนได้อย่างไร โจหยวนจ้องมองไปลี่เจ๋ออย่างใจเย็น เขานั้นได้รับการเติบโตอันน่าเหลือเชื่อ เนื่องจากการชำระเก้ามังกร จำนวนดาวหยวนในที่กักเก็บพลังหยวนของเขาเพิ่มขึ้นจาก ห้าพัน เป็น หนึ่งหมื่น ดวง แม้แต่ชั้นที่เก้าธรรมดาก็ไม่สามารถเข้าถึงรากฐานพลังดังกล่าวได้ และระดับพลังของโจหยวนก็ได้ข้ามชั้นที่หกไปถึงชั้นที่เจ็ดแล้ว เมื่อพวกเขาสู้กันในครั้งก่อน ไปลี่เจ๋อมีความได้เปรียบทางด้านรากฐานพลัง แต่หากตอนนี้พวกเขาได้สู้กันอีกครั้ง โจหยวนจะปล่อยให้ไปลี่เจ๋อได้ริมรสของคำว่าถูกกดให้จมดินนั้นรู้สึกอย่างไร ท่ามกลางสายตาตกตะลึงนับไม่ถ้วน โจหยวนจ้องมองไปลี่เจ๋ออย่างเฉยเมยและกล่าวว่า แม้ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา แต่มันก็โชคร้ายไปหน่อย การเติบโตของข้ายิ่งใหญ่กว่าของเจ้านัก แล้วทีนี้ เขาจ้องมองไปที่ไปรี่เจ๋อด้วยดวงตาเต็มไปด้วยความกดดันที่ทำให้หัวใจของไปรี่เจ๋อนั้นเต้นแรง แล้วทีนี้ เจ้ายังจะอยากดวลกับข้าอีกหรือไม่ เมื่อเสียงของโจหยวนดังไปทั่วจัตุรัส สายตาจำนวนนับไม่ถ้วนก็จ้องมองไปที่ไปลี่เจ๋อในทันที สีหน้าไปลี่เจ๋อเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วภายใต้สายตาที่เฝ้ามองมา ความโกรธในใจของเขากระตุ้นทำให้เขาทำอย่างนั้น แม้เหตุผลจะบอกว่าการต่อสู้กับโจหยวนในตอนนี้คงไม่ใช่การตัดสินใจที่ชาญฉลาดนักก็ตาม ใช่แล้ว เขาแข็งแกร่งขึ้นมากจริงๆในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา แต่ความก้าวหน้าของโจหยวนนั้นน่ากลัวกว่ายังเห็นได้ชัด ก่อนหน้านี้รากฐานพลังหยวนของโจหยวนเป็นจุดอ่อนของเขาเมื่อต้องเผชิญหน้ากับศิษย์อย่างไปลี่เจ๋อ แต่ในตอนนี้ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด รากฐานพลังของโจหยวนนั้นเหนือกว่าไปลี่เจ๋ออย่างแท้จริงแล้ว ดังนั้นพลังการต่อสู้ของโจหยวนในปัจจุบันน่าจะเพิ่มขึ้นไปถึงระดับที่น่าหวาดกลัว ไม่ว่าไปลี่เจ๋อจะปฏิเสธที่เผชิญความจริงมากเพียงใด เขาก็มีมีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องยอมรับ การแสดงออกของไปลี่เจ๋อเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ริมฝีปากของเขาสั่นเทาด้วยแรงกดดันจากโจหยวน ไม่สามารถเอ่ยคำใดๆออกมาได้แม้แต่คำเดียว ขณะที่ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีม่วงด้วยความโกรธ ในที่สุดประโยคเดียวก็หลุดออกมาจากไรฟันของไปลี่เจ๋อ จะดีใจเกินไปเลยนะโจหยวน เมื่อข้าเชี่ยวชาญศิลปะลูกแก้วดาบกวาดปีศาจแล้ว ข้าจะมาขอคำแนะนำจากเจ้าทีหลัง ถ้อยคำเหล่านี้ทำให้ได้คำตอบอย่างชัดเจนศิษย์เอกยอดเขาแห่งดาบที่เผด็จการได้เลือกที่จะถอย ศิษย์จำนวนนับไม่ถ้วนสูดอากาศเย็นเข้าปอดหัวใจของพวกเขาเต้นแรงเมื่อจ้องมองร่างชายหนุ่มชายหนุ่มคนนั้นเป็นศิษย์เอกของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ได้ใช้การปรากฏตัวของเขาเพื่อกดดันศิษย์เอกของยอดเขาแห่งดาบให้ถอยกลับโดยไม่กล้าแสดงปฏิกิริยาอวดดีอีกต่อไป ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือโจหยวนนั้นเพิ่งเข้าร่วมภูเขาชั้นในได้เพียงปีเศษเท่านั้นในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้เขาได้เติบโตอย่างก้าวกระโดดและเอาชนะการทดสอบมากมายในตอนนี้แม้แต่ศิษย์เอกของยอดเขาแห่งดาบก็ไม่กล้าที่แสดงออกถึงความเหนือกว่าเขานี่มันเท่มากขนาดไหนกันสายตาศิษย์ใหม่จำนวนนับไม่ถ้วนเริ่มร้อนระอุเมื่อได้เห็นสิ่งนี้ดวงตาของมู่เซียวหมานเปล่งประกายมีเพียงคนแบบนี้เท่านั้นที่คู่ควรเป็นเป้าหมายของนางนางจะฝึกให้หนักเพื่อเอาชนะเขาให้ได้ดังนั้นด้านหลังโจหยวนโจไทและลูยานก็รู้สึกถึงอารมณ์ที่พลุ่งพล่านความรู้สึกภาคภูมิใจผุดขึ้นมาภายในตัวของพวกเขาเมื่อพวกเขามองไปที่ไปลี่เจ๋อซึ่งไม่กล้าท้าทายโจหยวนหยุดกันได้แล้ว ในที่สุดผู้ดูแลก็รีบเข้ามาห้ามเสียงตะโกนของเขากระจายบรรยากาศที่อึมครึมออกไป โจหยวนเหลือบมองไปลี่เจ๋อยังไม่แยแสก่อนจะถอนพลังหยวนของเขาออกหลังจากพลังเพิ่มขึ้นอย่างมากโจหยวนก็ไม่มองไปลี่เจ๋อเป็นภัยคุกคามอีกต่อไป โจหยวนนั้นเปลี่ยนสายตาหันไปมองศิษย์ใหม่จำนวนมากบนลานกว้างเขาอดไม่ได้จะนึกถึงความทรงจำชั่วขณะหนึ่งเมื่อปีที่แล้วเขานั้นก็เป็นหนึ่งในหมู่ศิษย์ใหม่ที่ยืนอยู่ที่นี่ ตั้งแต่ตอนนั้นก็คงไม่จินตนาการว่าเขาจะกลายเป็นศิษย์เอกของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ในอีกหนึ่งปีต่อมาและเขาก็ได้เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในนิกายชางซวนเขาถอนหายใจก่อนจะหัวเราะเบาๆถอนอารมณ์ของเขาออกเขาจ้องมองไปยังดวงตาที่ตื่นเต้นของเหล่าศิษย์ใหม่จำนวนมากและพูดด้วยน้ำเสียงแจ่มใส แม้ว่ายอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เพิ่งจะเปิดใหม่อีกครั้งเมื่อไม่นานมาเนี้ย แม้ว่าจำนวนของพวกเราจะไม่สามารถแข่งขันกับยอดเขาอื่นๆได้แต่ตราบใดที่พวกเจ้ามีพรสวรรค์และเต็มใจที่จะฝึกอย่างหนักยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์จะให้การสนับสนุนทรัพยากรการฝึกฝนแก่เจ้าเราจะไม่ปล่อยให้ไข่มุกใดๆเป็นฝุ่นอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งดังนั้นหากใครในหมู่พวกเจ้ามีความทะเยอทะยานและมุ่งมั่นประตูยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ก็จะต้อนรับพวกเจ้าเสมอโจหยวนเข้าใจอย่างชัดเจนถึงความสำคัญของเลือดใหม่ต่อยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ยอดเขานั้นเพิ่งเปิดได้เมื่อไม่นานมานี้ศิษย์ใหม่เหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อทำให้ยอดเขานั้นเติบโตอย่างแข็งแกร่งขึ้นอย่างช้าๆฟื้นคืนความรุ่งโรจน์ในอดีตเนื่องจากเขาเป็นศิษย์เอกของยอดเขาเขาจึงมีหน้าที่ช่วยคัดเลือกศิษย์สำหรับยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์บนลานกว้างเหล่าศิษย์ใหม่จำนวนมากรู้สึกตื่นเต้นจนหัวใจเต้นแรงแน่นอนว่าสาเหตุหลักมาจากการที่โจหยวนนั้นข่มไปลี่เจ๋อด้วยการปรากฏตัว จากสิ่งที่พวกเขาได้เห็นนั้น ถึงแม้ว่าพรสวรรค์ของโจหยวนเองจะมีส่วนทำให้เขาประสบความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ในช่วงปีที่ผ่านมา แต่ก็ยังแสดงให้เห็นว่าผู้คนจะไม่ถูกละเลยในยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ตราบใดที่พวกเขามีความสามารถ นอกจากนี้พวกเขายังเข้าใจด้วยว่ายอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์กำลังอยู่ในช่วงเติบโต ศิษย์ที่มีความสามารถเท่าเทียมกันก็อาจได้รับทรัพยากรการฝึกฝนในยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์มากกว่าถ้าวางไว้ในยอดเขาอื่นๆอีกหกแห่ง ความคิดต่างๆผุดขึ้นมาในหัวของเหล่าศิษย์นั้น แต่สุดท้ายถึงแม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกล่อลวง ก็ไม่มีใครตอบสนองเลยสักคน มันเป็นเพียงเหตุการณ์บังเอิญ การทุ่มเทให้กับยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์นั้น ยังคงมีความเสี่ยงมากกว่ายอดเขาอื่นๆอีกหกแห่งยังไม่ต้องสงสัย ทุกคนต่างลังเลใจทำให้บรรยากาศนั้นเริ่มตึงเครียด เมื่อเห็นสิ่งนี้ ความน่าเกลียดบนใบหน้าไปลี่เจ๋อก็ลดลง ขณะที่เขายิ้มเยาะและมองไปที่โจหยวน แล้วจะยังไงถ้าลมพัดเข้าข้างเจ้าในตอนนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ศิษย์เอกเพียงคนเดียวจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดได้ โจหยวนก็รู้สึกอึดอัดเช่นเดียวกัน เขาไม่เคยคาดคิดว่าการปรากฏตัวอันหล่อเหลาของเขา และการข่มขู่ที่น่าประทับใจต่อไปลี่เจ๋อจะไม่สามารถทำให้คนจำนวนมากตอบสนองต่อเขาได้ ดูเหมือนว่าชื่อเสียงของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์นั้นจะแย่มาก ศิษย์พี่โจหยวน หากข้าเข้าร่วมกับยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ ข้าจะสามารถเป็นศิษย์เอกได้ภายในหนึ่งปีหรือไม่ เสียงอันชัดเจนดังขึ้นอย่างกระทันหัน ทำให้โจหยวนต้องตกตะลึง เขาหันไปมองพบหญิงสาวในชุดสีน้ำเงินยืนอยู่ตรงหน้าเวที ดวงตากลมโตของนางเปล่งประกายขณะที่นางจ้องมองมาที่เขา เออ เจ้านี่ช่างมีความทะเยอทะยานจริง เขาดีใจมากเมื่อได้ยินคำถามนี้ ดูเหมือนว่าคนรุ่นใหม่จะบ้ากว่าคนรุ่นก่อนเสียอีก เขานั้นไม่เคยคิดที่จะเป็นศิษย์เอกเลยหลังจากผ่านพิธีคัดเลือกยอดเขาเมื่อปีที่แล้ว ลู่หยานขยับตัวเข้ามาใกล้ กระซิบที่ข้างหูเขาเบาๆ งั้นเหรอ ผู้ชนะพิธีคัดเลือกยอดเขาเหรอ ความประหลาดใจปรากฏบนใบหน้าโจหยวน ก่อนที่เขาจะวิเคราะห์เห็นหญิงสาวที่ชื่อมู่เสี่ยวหมานอย่างจริงจัง การที่เป็นผู้ชนะได้นั้นถือเป็นการพิสูจน์ความสามารถของนางอย่างแท้จริง ไม่แปลกใจเลยขณะที่นางมีความทะเยอทะยานมากขนาดนี้ ปรากฏว่านางก็มีศักยภาพจริงๆ โจหยวนหัวเราะเบาๆ เขาสัมผัสได้ว่าศิษย์เอกอีกหกคนก็กำลังมองที่หญิงสาวในชุดสีน้ำเงิน เห็นได้ชัดว่ากำลังมองไปที่พรสวรรค์ของนาง เมื่อเป็นเช่นนั้น ดวงตาของเขาจึงหมุนไปมาด้วยความคิด ก่อนที่เขาจะพูดอย่างไม่รีบร้อน การเป็นศิษย์เอกในหนึ่งปี ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ศิษย์พี่โจหยวนทำได้ ทำไมข้าถึงทำไม่ได้ล่ะ มู่เสี่ยวหมานถามอย่างจริงจัง ดวงตาสดใสของนางเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น นางเก่งกว่าผู้ชายบางคนเสียอีก ลู่หยารีบหันไปมองโจหยวนอย่างรีบร้อน โดยหวังอย่างชัดเจนว่าโจหยวนจะต้องหลอกล่อเด็กสาวไปที่ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ ท้ายที่สุดแล้วมู่เสี่ยวหมานก็เป็นศิษย์ที่ยอดเขาทุกแห่งต้องการตัวมากที่สุดในขณะนี้ โจหยวนเพิกเฉยต่อลู่หยานและพูดไปอย่างไม่ใส่ใจว่า เพราะว่าถ้าเจ้าเข้าสู่ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์โดยหวังว่าจะได้เป็นศิษย์เอก เจ้าจะต้องรับมันจากข้าในปีหน้า และข้าไม่คิดว่าเจ้าจะทำได้หรอก ลูยานเอามือปิดหน้าตัวเอง เจ้าไม่สามารถพูดจาหวานๆกับสาวน้อยคนนี้ได้หรือไงกัน ทำไมเจ้าต้องพูดแบบนั้นออกไปด้วย มู่เสี่ยวหมานขมวดคิ้วขณะที่นางจ้องมองโจหยวน ในไม่ช้านางก็หัวเราะและพูดว่า ศิษย์พี่โจหยวน ข้ารู้ว่าท่านพยายามทำให้ข้าอารมณ์เสีย นางเอียงศีรษะไปด้านข้าง ดวงตาสดใสของนางจ้องไปที่โจหยวนขณะกล่าวว่า แต่ข้าไม่หลงกลท่านหรอก แม้แต่ท่านก็ยังทำได้ ข้าไม่เชื่อว่าข้าจะทำไม่ได้ ข้าจะเข้าร่วมกับยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ เสียงของนางชัดเจนและมั่นคง โจหยวนจ้องมองนางด้วยความสนใจ ความดื้อรั้นและนิสัยไม่ยอมแพ้ของหญิงสาวคนนี้ช่างน่านับถือจริงๆ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ต้องฝึกให้หนัก เมื่อถึงเวลาที่เจ้าจะมาท้าทายข้า ในตอนนั้นข้าอาจจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ถูกเลือกไปแล้วก็ได้ โจหยวนยิ้มกว้าง พวกหากเขาสามารถกระตุ้นนางได้ เขาก็ไม่คิดจะขัดขวางนางและกลายเป็นเป้าหมายที่นางจะต้องก้าวข้ามไป มู่เสี่ยวหมานทำหน้าตลกตลก ศิษย์เอก ท่านอย่าโอ้อวดมากเกินไปจะดีกว่า ขณะที่มู่เสี่ยวหมานตัดสินใจ เหล่าศิษย์บนลานกว้างก็เริ่มกระสับกระส่าย ไม่นานพวกเขาก็พุ่งมาเหมือนคลื่นขณะที่ตะโกน ข้าขอเข้าร่วมยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ด้วยคน ใช่ ข้ากำลังติดตามเสี่ยวหมานอยู่เช่นเดียวกัน โจหยวนอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเบาๆกับฉากนี้ ที่นี่คือจุดที่ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เริ่มเติบโต ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ในอนาคต เป็นสิ่งที่เขาตั้งตารอคอยที่จะเห็น เจ้าก้าวหน้าขึ้นมาก จากการชำระเก้ามังกร ภายในถ้ำหยวนสีม่วง เยาเยาจ้องมองโจหยวนตั้งแต่หัวจรดเท้า ใบหน้าอันงดงามของนางเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ดูเหมือนว่าความก้าวหน้าของโจหยวนจะเกินความคาดหมายของนาง ก็ยังไงซะมันก็เป็นถึงพิธีชำระเก้ามังกรนี่นะ โจหยวนหัวเราะเบาๆ เห็นได้ชัดว่าเขาพอใจมากกับการพัฒนาพลังหยวนของเขา ในตอนแรกเขาคิดว่าคงจะดีมากถ้าเขาสามารถไปถึงชั้นที่หกได้ แต่ใครจะคาดคิดว่าทำให้เขาข้ามไปถึงชั้นที่เจ็ด ในอนาคตเขาจะสามารถส่งจิตวิญญาณของเขาไปยังสวรรค์สภาวะเบิกเนตรชั้นที่เจ็ด และดูดซับพลังหยวนต้นกำเนิดได้มากยิ่งขึ้น เพื่อมาเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับที่กักเก็บพลังหยวนของเขา โจหยวนนั่งลงข้างโต๊ะและพูดอย่างไม่ใส่ใจ ในความเป็นจริง พิธีชำระเสร็จสิ้นตั้งแต่หนึ่งเดือนแรกแล้ว แต่ข้ากังวลถึงความคืบหน้าอันรวดเร็วที่ทำให้รากฐานของข้านั้นสั่นคลอน แสงและมันไม่ได้หายไปไหนในทันที ในทางกลับกัน มันทำให้ข้ายังคงสามารถฝึกฝนต่อไปได้ และข้าก็ออกมาเมื่อรากฐานของข้ามั่นคงสมบูรณ์แล้ว ดูเหมือนว่าเจ้าจะฉลาดขึ้นนิดหน่อย เยาเยาพยักหน้าเห็นด้วย ชื่นชมโจหยวนสำหรับความรอบคอบ การเติบโตในครั้งนี้นั้นรวดเร็วเกินไปจริง จำนวนดาวในที่กักเก็บพลังหยวนของเขาเพิ่มขึ้นถึงสองเท่า หากเขาไม่ได้ใช้เวลาและความพยายามในการควบคุมพลังนี้อย่างเหมาะสม มันคงทำให้พลังหยวนต้นกำเนิดของโจหยวนไม่มั่นคง และส่งผลกระทบต่อรากฐานพลังของเขาอย่างแน่นอน ดวงตาที่สดใสของนางเหลือบไปมองโจหยวน เมื่อนางเห็นท่าทางพอใจของเขา ดังนั้นตอนนี้นางจึงพูดอย่างไม่ใส่ใจ แม้ว่าเจ้าจะพัฒนาขึ้นมาก แต่เจ้าก็ยังไม่ใช่ศิษย์อันดับหนึ่งของเจ็ดยอดเขา ในบรรดาศิษย์เอกทั้งเจ็ดยอดเขาในปัจจุบัน ถังมู่ซินแห่งยอดเขาชางซวนและเซียงหยางจากยอดเขาคุกสายฟ้าไม่ได้เป็นศิษย์เอกที่เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่ง แต่เป็นศิษย์ที่ครองตำแหน่งมาเป็นเวลานาน ดังนั้นพวกเขาจึงแข็งแกร่งกว่าศิษย์เอกคนอื่นๆ หลังพิธีชำระครั้งล่าสุด ทั้งสองคนแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน รากฐานพลังหยวนของเขาก็อาจจะสูงเกินหมื่นดวง ทำให้พวกเขาไม่ได้อ่อนแอไปกว่าโจหยวนเลย เมื่อได้ยินเช่นนี้โจหยวนก็พูดอย่างดื้อรั้นว่า เราจะรู้แน่ชัดจนกว่าเราจะได้สู้กัน หากเป็นเมื่อสองเดือนก่อน โจหยวนคงรู้สึกกดดันมากหากต้องเผชิญหน้ากับถังมู่ซินหรือเซียหยางแต่เนื่องจากตอนนี้เขาอยู่ในระดับใกล้เคียงกันแล้ว โจหยวนจึงมั่นใจมากว่าเขาจะมีโอกาส แต่เขาก็ไม่ได้มีเรื่องผิดใจกัน และเขาก็ไม่เห็นว่าโจหยวนเป็นคนน่ารำคาญเหมือนดังไปลี่เจ๋อ ดังนั้นจึงไม่มีความขัดแย้งระหว่างพวกเขา เยาเยาพูดต่อ แม้ว่าเจ้าจะติดอันดับหนึ่งในบรรดาศิษย์เอก แต่โอกาสของเจ้าก็ไม่ได้ดีมากนัก แม้แต่จะเจอกับเจ้าจูที่เป็นผู้ถูกเลือกอันดับสุดท้ายก็ตาม ท้ายที่สุดแล้ว คนอื่นๆก็ไม่ได้เกียจคร้านในขณะที่เจ้ากำลังพัฒนา แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์จะเป็นการรวมตัวของอัจฉริยะนับไม่ถ้วนในสวรรค์ชางซวน และจะไม่มีการขาดแคลนบุคคลระดับผู้ถูกเลือกท่ามกลางพวกเขา ความแข็งแกร่งของเจ้า ดูไม่โดดเด่นท่ามกลางพวกเขาเลย หลังจากที่โดนเยาเยาผู้โจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่ารอยยิ้มแห่งความสุขบนใบหน้าของโจหยุนก็จางหายไป เขานั้นพูดอย่างหงุดหงิดว่า ตกลงตกลง ข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะไม่ประมาท เขาจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าเยาเยากลัวว่าเขาจะมั่นใจเกินเหตุ และตั้งใจราดน้ำเย็นใส่เพื่อปลุกเขา แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์เป็นเหตุการณ์สำคัญที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรับพรจากภายในนั้น โจหยวนถูคางและถอนหายใจ จู่ๆเยาเยาก็ลุกขึ้นยืนและนั่งลงข้างๆโจหยวน ดวงตาที่สดใสของนางจ้องมองอย่างดุเดือด น้ำเสียงของนางเปลี่ยนเป็นจริงจังอย่างมาก ไม่ว่าจะยากแค่ไหน เจ้าก็ต้องทำให้ดีที่สุด โจหยวนตกตะลึง เพราะอักขระศักดิ์สิทธิ์ที่สามงั้นเหรอ เยาเยาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่นางจะส่ายหัว แม้ว่าอักขระศักดิ์สิทธิ์ที่สามจะมีความสำคัญ แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่สำคัญที่สุด สิ่งนี้ยิ่งทำให้โจหยวนสับสนมากยิ่งขึ้น เขาสนใจแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์เพียงเพราะอักขระศักดิ์สิทธิ์ที่สามที่มีอยู่ในนั้น แต่เยาเยากลับบอกว่าอักขระศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีโชคและโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่สุดในสวรรค์ชางซวน อย่างน้อยที่สุดเจ้าจะต้องได้รับพรที่ช่วยให้เจ้าไปถึงที่กักเก็บพลังหยวนเจ็ดภพได้ เมื่อเจ้าก้าวเข้าสู่ขั้นสภาวะขุมพลังจิตในอนาคต ใบหน้าเฉยเมยของเยาเยากลับกลายเป็นเคร่งขรึมและจริงจัง ที่กักเก็บพลังหยวนขั้นสูงสุด คือที่กักเก็บพลังหยวนเก้าภพ ที่กักเก็บพลังหยวนเจ็ดภพเหรอ โจหยวนรู้สึกตกใจ นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายมาเลยแม้แต่น้อย แม้สำหรับกลุ่มผู้ถูกเลือกทั้งสิบของนิกายชางซวนในปัจจุบัน โจหยวนก็คาดได้ว่าไม่มีแม้แต่คนเดียวที่เข้าใกล้ที่กักเก็บพลังหยวนเจ็ดภพ ผู้ฝึกฝนส่วนใหญ่ที่เข้าถึงขั้นสภาวะขุมพลังจิตจะจบลงด้วยที่กักเก็บพลังหยวนสามภพหรือต่ำกว่า ในขณะที่ผู้ฝึกฝนที่โดดเด่นเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่จะสามารถบรรลุที่กักเก็บพลังหยวนสี่ภพหรือแม้กระทั่งห้าภพได้ ผู้ที่สามารถบรรลุถึงที่กักเก็บพลังหยวนหกภพได้นั้น ถือเป็นอัจฉริยะระดับสูงที่ไม่ค่อยมีใครได้พบเห็นในนิกายระดับผู้นำแล้ว เยาเยาพูดอย่างช้าๆ ถูกต้องแล้ว ที่กักเก็บพลังหยวนเจ็ดภพ เมื่อบรรลุระดับสภาวะขุมพลังจิต เจ้าจะต้องสร้างขึ้นในอนาคตให้ได้ เพราะเจ้าจะต้องสร้างระดับเจ็ดภพเป็นอย่างน้อย ท่าทีโจหยวนเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม อย่างน้อยที่สุดต้องเป็นที่กักเก็บพลังหยวนระดับเจ็ดภพเท่านั้นเหรอ นี่เป็นข้อกำหนดที่เข้มงวดมากจริงๆ ทำไมเหรอ โจหยวนถามน้ำเสียงจริงจัง เขาแน่ใจว่าต้องมีสาเหตุเบื้องหลังของความต้องการนี้อย่างแน่นอน เยาเยาเงียบไป ผ่านไปสักครู่ ในที่สุดริมฝีปากสีแดงของนางก็แตกออกขณะที่นางกล่าวว่า เพราะที่กักเก็บพลังหยวนเจ็ดภพเป็นข้อกำหนดขั้นต่ำในการไปถึงขั้นที่สามของคัมภีร์มังกรบรรพบุรุษ หากเจ้าไม่สามารถสร้างที่กักเก็บพลังหยวนเจ็ดภพได้ คัมภีร์มังกรบรรพบุรุษก็จะติดอยู่ในขั้นที่สอง ไม่ว่าเจ้าจะฝึกหนักแค่ไหนก็ตาม คัมภีร์มังกรบรรพบุรุษมีทั้งหมดสามขั้น ขั้นที่หนึ่งระดับห้าคืองูใหญ่ครอบคลุม ขั้นที่สองอสรพิษพิชิตโลกระดับเจ็ด ขั้นที่สามมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งเอกภพระดับเก้า จริงๆแล้วยังมีขั้นที่สี่ที่สูงเกินกว่าระดับเก้า แต่เป็นเพียงในตำนานเท่านั้น ขณะนี้โจหยวนอยู่ระหว่างขั้นที่หนึ่งและสอง เดิมทีเขาเริ่มต้นด้วยพลังงูใหญ่ครอบคลุมระดับห้าเท่านั้น แต่พลังนั้นได้พัฒนาขึ้น หลังจากที่เขาได้นำพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ของอู่ฮวงกลับคืนมาได้ครึ่งหนึ่ง ทำให้มันไปถึงในระดับหก ขณะนี้ท่าทางโจหยวนเปลี่ยนไปเคร่งขรึมอย่างยิ่ง เขาไม่ได้คาดหวังว่าคัมภีร์มังกรบรรพบุรุษจะเข้มงวดมากขนาดนี้ เยาเยาพูดเบาๆ คัมภีร์มังกรบรรพบุรุษไม่ใช่วิธีการฝึกฝนพลังหยวนธรรมดา เมื่อเจ้าตัดสินใจเลือกเมื่อครั้งนั้น ข้าเตือนเจ้าไปแล้วว่ามันจะเป็นเส้นทางที่ยากลำบากที่จะก้าวเดิน เจ้าจะได้รับอนุญาตให้ก้าวไปข้างหน้าเท่านั้น ไม่สามารถถอยกลับได้ นางมองดูใบหน้าตึงเครียดของโจหยวนขณะดวงตาของนางหลุบลงเล็กน้อย จริงๆแล้ว เจ้าก็ยังคงดีพอแม้ว่าจะติดอยู่ในขั้นที่สองก็ตาม พลังอสรพิษสวรรค์พิชิตโลกระดับเจ็ดจะไม่พ่ายแพ้ให้กับพลังหยวนระดับแปดธรรมดา ไม่มีทางหรอก เสียงหนักแน่นและเด็ดขาดได้ดังขึ้น เยาเยาเงยหน้าขึ้นพบว่าใบหน้าอันมุ่งมั่นของโจหยวนจ้องมองไปที่นาง ขณะที่เขาส่ายหัวและพูดว่า ถ้าเป้าหมายของข้าคือแค่ระดับเจ็ด แล้วข้าจะเลือกมันทำไมเล่า ความทะเยอทะยานเต็มเปี่ยมในดวงตาของเขา พร้อมด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ หัวใจของเยาเยาสั่นไหว เมื่อนางจ้องมองไปที่ดวงตาคู่นี้และพึมพำ ทำไมเจ้าถึงต้องทำขนาดนี้ การไล่ตามขีดจำกัดของคัมภีร์มังกรบรรพบุรุษนั้นจำเป็นต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาลที่ไม่อาจจินตนาการได้ และอาจถึงขั้นทำให้ชีวิตนั้นตกอยู่ในความเสี่ยง โจหยวนเงียบไปชั่วขณะที่เขามองดูใบหน้าอันสดใสของเยาเยา หลังจากนั้นไม่นานเขาก็พูดเบาๆว่า เพราะข้ารู้สึกว่าถ้าข้าไม่เลือกแบบนั้นแล้ว ข้าคงไม่มีคุณสมบัติที่จะยืนเคียงข้างเจ้าในอนาคตด้วยซ้ำ ปลายหัวใจของเยาเยาสั่นสะท้าน การแสดงออกโจหยวนกลายเป็นเรื่องซับซ้อน หญิงสาวตรงหน้าเขายืนเคียงข้างเขามาโดยตลอดหลายปีที่ผ่านมา นางอยู่ที่นั่นเมื่อเขาก้าวออกจากจักรวรรดิต้าโจ นางอยู่เคียงข้างเขาทุกย่างก้าวตั้งแต่ที่เขายังเป็นเด็กที่ยังไม่โต และไม่สามารถหาเส้นลมปราณทั้งแปดของตนเองเจอ ในความเป็นจริงนางได้อยู่เคียงข้างเขามาจนถึงทุกวันนี้ อาจารย์ชางหยวนได้มอบหมายให้ดูแลนางอย่างชัดเจน แต่โจหยวนก็เข้าใจว่าใครเป็นคนปกป้องใครมาโดยตลอดหลายปีที่ผ่านมา แม้ว่าจะอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้ว แต่โจหยวนก็ยังคงรู้สึกถึงความลึกลับที่ไม่อาจแตะต้องได้จากเยาเยา จากข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่เขาได้รวบรวมได้จากอาจารย์ชางหยวนและปรมาจารย์ชางซวน แสดงให้เห็นว่าเยาเยาไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน ผลกระทบที่อยู่เบื้องหลังของนางนั้นยิ่งใหญ่มากเกินไป ตอนนี้เขายังอ่อนแอมาก แต่เขาหวังว่าเมื่อเขาแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต เขาจะสามารถปกป้องเยาเยาได้ เช่นเดียวกับที่นางปกป้องเขามาโดยตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ เนื่องจากเป็นหนึ่งในไพ่เด็ดที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา เขาจะละทิ้งคัมภีร์มังกรบรรพบุรุษง่ายๆได้อย่างไร ขณะที่เยาเยาจ้องมองใบหน้าอันอ่อนไหวแต่เด็ดเดี่ยว ความเฉยเมยในดวงตาของนางก็ค่อยๆลดลง ในขณะที่ละลอกคลื่นเริ่มปรากฏขึ้นภายในใจ ฝุ่นละอองจำนวนหนึ่งดูเหมือนจะเต้นรำภายใต้แสงที่ตกลงมาในขณะนี้ โจหยวนจ้องมองใบหน้าอันงดงามซึ่งดูเหมือนมีชีวิตชีวาด้วยอารมณ์ขึ้นมาในทันที และเขายิ้มเล็กน้อย ก่อนที่จะพูดช้าๆน้ำเสียงนุ่มนวลแต่แน่วแน่ แค่ที่กักเก็บพลังหยวนเจ็ดภพใช่ไหม ข้าจะทำสำเร็จได้อย่างแน่นอน เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ สองร้อยยี่สิบสาม เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ